ในที่สุดก็ได้ฤกษ์แกะพัสดุแล้วนะคะสำหรับโคมไฟอีเกียที่เราสั่งมาตามรีวิวใน TikTok นั่นเองทุกคนจะบอกว่าน้องน่ารักมากๆ แบบมาก ตัวโคมสีขาวนะคะ ตัวฐานจะเป็นสีเทาเข้มแบบนี้เลย หุยน่ารักไม่ไหว หลอดไฟเขาจะมีให้เลือกสองสีนะคะ เราเลือกสีวอร์มมาตามรีวิวเลย แล้วก็ตรงนี้ประกอบเข้ากันนิดนึง ก็กดให้มันเข้าล็อกนะคะ ตัวนี้จะเป็นปลั๊ก แล้วก็สวิตช์ไฟนะคะ ตัวปลั๊กสวิตช์ไฟก็โอเคนะ ไม่กองแกง แล้วก็เขาจะปรับระดับไม่ได้นะคะ จะได้แค่เปิดปิดธรรมดา แล้วเราก็มาใส่หลอดไฟเข้าไปโดยการหมุนนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้โคมหน้าตาน่ารักแบบนี้เลย ซึ่งน้องค่อนข้างเบานะ ตัวฐานข้างล่างอะ ถ้าน้องแมววิ่งชนนี่อาจจะล้มได้เลยนะคะเนี่ย เปิดไฟคือแบบ ในกล้องที่เห็นคือแสงมันลดความเหลืองลงมาก แสงจริงๆคือเหลืองมากๆเลยนะคะทุกคน ถ่ายออกมาแล้วก็จะได้แบบนี้เลย จะได้ผิวที่มีความแบบนวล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  อันนี้คือเราไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์อะไรเลยนะคะ สวยมาก